นายเกิดโชคเกษมวงศ์จิตรรองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพได้โพสต์ภาพซากปลาคาร์ฟจำนวนมากพร้อมกับระบุข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าผลจากการซื้อของออนไลน์ผงทำน้ำใสตายยกบ่อ นายเกิดโชคกล่าวว่าได้สั่งซื้อผงทำน้ำใสจากทางเฟซบุ๊กเพจหนึ่งในราคา 150 บาทจากนั้นก็นำมาใส่ในบ่อปลาคาร์ฟที่เลี้ยงผ่านไปข้ามคืนเท่านั้นปลาทั้งบ่อก็ตายหมดเลยจำนวนประมาณ 30 ตัวราคาบางตัวก็หลักหมื่น ครั้งนี้ไม่รู้จะนำซากไปทำอะไรก็เลยตัดสินใจเอาซากปลาคาร์ฟมานึ่งและให้แมวที่เลี้ยงไว้กิน โดยอยากให้เรื่องราวของตนเป็นอุทาหรณ์ในการซื้อของออนไลน์ที่ต้องซื้อของจากเพจและแหล่งที่เชื่อถือได้